สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับ วัดป่าศรีถาวร ดงหลวง มุกดาหารนะครับ เนื่องจากวัดนี้มีการบวชนะครับ ระหว่างวันที่ เจ็ด เจ็ด ถึงวันที่เก้า นะครับ เราได้มีโอกาสมาร่วม มารวมทำบุญอยู่นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่น สงบ เย็นสบาย ป่าไม้ก็หลายหลายนะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มาเตรียมพร้อมสิทำการบวชชีพราหมณ์นะครับ Hello Hello รู้สึกว่าจะมีเพลงนะ เพลงดังๆ มันมีเสียงเพลงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้ เดี๋ยวตอนเสร็จจากพิธีที่นี่เดี๋ยวก็จะไปแวะบ้านกกอก กกอก The Series ที่กำลังถึงตอนที่เข้มข้นมากตอนนี้ เข้มข้นไปทุกขณะทุกขณะ ตัวละครต่างๆ เริ่มมีบทบาท ตอนนี้เรามาที่วัดเราก็สงบจิตสงบใจดีกว่า ตอนฝั่งนี้ยังไม่เคยเดินมาก็เลยมาเดินเดินมาดูว่าฝั่งนี้จะมีอะไรบ้าง อันนี้ห่างจากบ้านกกอกประมาณ สามสิบสาม กิโลนะครับ ลองเช็คที่ จี พี เอส ดูแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเป้าหมายต่อไป ค่อยไปที่นู่น สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที and Travel by สมปราชญ์นะครับ ช่องนี้จะมีหลากหลายเด้อ ใครเข้ามาไม่ชอบคลิปไหน หรือว่าไม่ตรงกับความชอบของตัวเองก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้บังคับเจาะจงให้ดู บ่ได้บังคับให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มักอันใดอยากเบิ่งอันใดอยากติดตามอันใดก็ค่อยไปกดเบิ่งไล่เบิ่ง สวัสดีทั้งสามคนเด้อครับ ที่อยู่เป็นหมู่กัน สามารถพิมพ์มาได้ครับ พิมพ์คำถามพิมพ์คอมเมนต์มาได้ผู้ใดสงสัยเกี่ยวกับอิหยัง ถ้าตอบได้ก็สิตอบครับถ้าตอบบ่ได้ก็สิไปหาคำตอบมาเนาะครับใครอยากฟังภาษาหยังก็ถามมาได้ครับ กัปตัน เอ้า กัปตันช้าง อ๋อ กัปตันช้าง นึกว่ากัปตันที่ไหน นึกว่ากัปตันนักบิน เห็นแต่กัปตัน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ พามาดูป่าวัดศรีถาวรครับ สงบมาก ร่มรื่นมาก น่า ใครที่ใจร้อน วู่วามหรืออยู่ในอารมณ์ที่เขาเรียกว่าอะไร คำว่าสงบจิตสงบใจในนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องเนี่ย นี่ เย็น สงบร่มรื่นต้นไม้หลาย ป่าอยู่ดงหลวงครับ วัดป่าศรีถาวร ดงหลวงมุกดาหาร นาหินกอง นี่ ที่เดินจงกรม โอ้ย ร่มรื่นมาก สัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนดีไหม เดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไปว่าจะเป็นอะไรตรงนั้น โอ้ เป็นสวนมันของชาวบ้านนะครับ อ๋อมีภูเขา อ๋อ นั่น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 มาทำไม Google Google Assistant มาทำไม นี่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 ภูเขาคุ้นๆหรือยังนี่ นี่ภูเขาเต็มไปหมดเลย อ๋อ อันนั้นก็จะเป็นสวนยางชาวบ้านเนาะ อ๋อ ฝั่งนี้ก็แสดงว่าวัดไปลัดไปทางลัดได้ อืม ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ หนึ่งคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ เสียงดังไม่ได้ อาจจะมีสัตว์ป่าออกมา ก็เลยต้องพูดเสียงเบาๆนะครับคุณผู้ชม สบายดีไหมครับ ตอนนี้ยังอยู่กี่คน กัปตันสบายดีไหมครับ กัปตันช้างแจ็คสเปโร่ อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศครับตอนนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่เห็นเล่น YouTube มาเนาะ มีคนเก่าคนรุ่นแรกๆเลยรุ่น YouTube แต่ก่อนเคยเข้าไปดูบ่อยอยู่ สมาชิกเพื่อนๆทั้งหลาย แต่พักหลังมาไม่ค่อยได้ไปเลย มีแต่ทำคลิปอย่างเดียว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาน้อยมาก ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ ลองเดินดูไปอีกนิดนึงว่าจะเป็นป่าอะไรอีก โอ้ มันใหญ่มากเลย พื้นที่เยอะมากเลย วัดนี้ สมชื่อจริงๆเป็นวัดป่าศรีถาวรนี่สมชื่อ สมคำว่ามีแต่ป่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตภาพและเดินไปมึก เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ขอลงก่อนนะครับคุณผู้ชม อินเทอร์เน็ตมันมาไม่สัญญาณเน็ตถูกตัดไปก็จะเพียงพอไม่มีเวลาก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก่อนจากกันขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน นอนหลับฝันดี เอาไม่ใช่ <laughs> มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ยังไงก็อากาศหนาวๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมห่มผ้าตอนกลางคืนนะครับ เวลาอาบน้ำก็อย่าอย่าลืมถอดเสื้อผ้าออกนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้ามันจะเปียกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันอีกทีหนึ่งที่กกอกนะครับ นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด บ๊ายบาย